อ้าวสวัสดีครับ อยู่กับช่องริวเบาๆนะ เอาดูกันอีกคลิปครับนี่ ไถป่ายางครับนี่ นี่ครับวัว โหดรัสเซียเลยครับโหดจัดรัสเซียครับนี่ อ่ะ ดูครับรถใหญ่ไถร่องเล็กๆครับนี่ โอ้ยยางตามมาท่านหรอกครับนี่เลี่ยงโพด เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ยู เอส ครับนี่ ยู เอส ยู เนี่ยจำไม่ได้ ไถร่องยางครับผมว่าสองรอบนี่แกก็เสร็จแล้ว สองรอบต่อร่อง ดูครับ ใครว่าอาชีพขับรถไถสบาย รถใหญ่เจองานเล็กๆอย่างเงี้ยช่องเล็กๆอย่างเงี้ย คิดดูเอาครับ นี่ครับ รัวปีนร่องเลยยกล้ออะไรไปช้าๆครับ นี่เข้าป่ารกๆร้อนๆขับรถไถสบายมาซาน คนขับรถไถรวยครับ เห็นชาวบ้านชอบพูดเนาะก็ ไม่ได้ขับเขาก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ขับทีตับไตไส้พุงนี่ขยับหมดครับนี่ ตกหลุมตกร่องอะไรแต่ละครั้ง มันไม่สบายครับขับรถไถเอาจริงๆเลย อันนี้มีอาชีพไหนสบายหรอครับ คุณอย่าเข้าใจผิดกัน นี่ งานเร่งครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่า ก็ แบบยังไงล่ะ ไถเสร็จ ก็ไปงานต่อไปแล้วก็โทรเร่งเร่งเร่งครับไม่ใช่ครับ อะไรควรเร่งไม่เร่ง เขาก็อยากได้หมดทุกคนนะครับงาน อย่าว่ามาช้าเปลี่ยนเอาคันใหม่โอ้ ไม่ต้อง เร่งตามงานครับ ไถไม่สวยก็บ่น เดี๋ยวจ่ายทีหลัง ไถนาไม่ดีให้มาแก้ครับโอ้ครับ เงินเซ็นอีกงานนี้ เงินเซ็นไม่พอตามตัวยากครับ อาชีพขับรถไถนี่ เวลาถึงวันนี่หายครับ นู่นแหละ ตามยากวันส่งวันรถอะครับ นรก อาชีพขับรถไถนี่ จนกว่าจะเก็บได้แต่ละเจ้าครับ บอก บางเจ้าก็ เกี่ยวข้าวก่อน ถอนมันก่อน ตัดอ้อยก่อนครับ โอ้ย แต่ถ้าเจอเจ้าดีๆครับ ตรงวันเขาให้ก็โชคดีไปครับ แต่ถ้าเจอ ผัดวันประกันพรุ่งนี่โอ้ชิบหายครับ แบบยังไงล่ะ พอถึงวันก็ไม่อยู่บ้าน ไปตัดอ้อย แล้วก็ พอถึงวัน ก็บอกว่า เดี๋ยวจ่ายวันนู้นจ่ายวันนี้ มัน ไม่ได้สบายครับ รถ ก็ไม่มีน้ำมัน ตังก็เติมน้ำมันก็ไม่มีครับ ถ้าไม่มีทุนสำรองนี่จบครับ ใครคิดจะซื้อรถไถนี่ คิดดีๆครับ ต้องเช็คสถานการณ์แต่ละพื้นที่นะครับว่ารถเยอะรถน้อย ค่าไถเท่าไหร่ อะไรยังไง มีลูกค้าประจำไหม อย่างเงี้ย อย่างนี้คันนี้นี่คือลูกค้าประจำเยอะครับ งานดีครับ งานสวย แต่ทุนสำรองครับ ทุนซ่อมรถ งวดรถอะไรต้องมีครับ ออกก่อนครับ ไม่งั้นเจ๊งครับ ออกรถไถแล้วอยู่ดีกินดีครับนี่ หลายคนชอบพูดครับ มีรถไถแล้วอยู่ดีกินดี มีงานทำ โอ้ย โมเมนเนียลนะครับ แต่ถ้าใครเลือกสายนี้แล้วอยู่ได้ก็โชคดีไปครับ สำหรับใครที่อยู่ไม่ได้ก็เรียบร้อยครับ เจ๊งครับ ปล่อยรถยึดครับ ไม่ใช่เรื่องซีเรียสครับ คนไม่มีเขาก็พูดครับ คนมีเขาก็รู้รู้กันอยู่ครับ รู้แก่ใจครับ มันไม่สบายหรอกครับ มีรถไถแล้วยิงครับนี่ โอ้ คำพูดนี้นี่ มีรถไถแล้วยิง เวลาจ้างไม่ค่อยจะไปอย่างเงี้ย โอ้ยครับ คิดเอาโหลด ว่า เลือกงานอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ครับ เวลาจ้าง เคยถามตัวเองไหมเวลาถึงเวลาจ่ายตังค์จ่ายไหม ไม่ใช่สักแต่จะด่าคนขับรถไถครับ เขาก็อยากได้งานกันทุกคันแล้วครับ อยู่ที่คุณว่าคุณจะจ่ายเงินเขาไหมเวลา เขา ต้องการใช้เงินนะ เพราะ ทุกคนก็ต้องการใช้เงินอยู่แล้ว เอาตรงๆทำงานอื่นก็อยากได้เงินครับ นัดวันนู้นวันนี้ ก็ ขอโทษขออภัยครับอาจไม่ถึงหูใครหลายๆคนนะ หรือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจครับ ขออภัยครับ คนมีรถไถเขาจะรู้ครับรู้ความหมายมันครับ สำหรับ รุ่นเก่าๆครับ โอ้ แรงครับ มาปลา ยางก็ ของผมเองครับ จ้างมาเห็นเขามาไถ แปลงนี้ อยู่ข้างกันครับจ้างลงเลย ราคาก็เท่ากันหมดครับ ไม่เอาเปรียบใครไม่กดราคาครับ ไม่หักราคากันครับ ช่วงนี้ก็รถไถเยอะครับโซนนี้ เยอะแบบโคตรเยอะเลย มีเกือบทุกหลังอ่ะคิดดู นา ก็เขาก็หวังว่าออกนามาแล้วก็ ออกรถมาแล้วก็ไถนาตัวเองส่งงวดครับ เจ็บหนักเยอะครับสูตรนี้นี่ ไอ้ นาสิบกว่าไร่ออกรถไถมาไถนาเนี่ย กะว่าจะไถนาตัวเองส่งครับ ส่งว่ารถอย่างเงี้ย คิดผิดคิดใหม่ครับ ก่อนที่ออกรถคำนวณดีๆครับ อ้อยก็ตอนนี้ก็ ตันละพันเนาะ สิบไร่ก็ อ่ะตีไปเลย สิบไร่ ถึงร้อยตันไหม ร้อยตันก็แสนหนึ่งใช่ไหม แสนหนึ่ง แสนหนึ่งก็หักค่าโน้นค่านี้ก็เหลืออยู่ครับ นิดๆหน่อย ค่าปุ๋ยค่าอะไรก็เหลืออยู่เอา เหลืออย่างต่ำเลยเอา ค่ารถค่าคนอะไร เหลือแปดหมื่นครับ ในปีนั้นเหลือแปดหมื่น แล้วงวดรถไถก็เป็นแสนครับ คิดดู ถ้าคุณปลูกมันก็ ตันละ สองพันกว่า ตอนเนี้ย สองพัน สิบไร่อะ ตีให้เลยสิบตัน ได้สองหมื่นกว่าบาทครับ ถ้าทำอย่างดีๆครับ ไม่ไหวครับ คิดดีๆครับ ก่อนจะออกนะ ไม่ใช่ว่ามีนาสิบไร่ สิบหก สิบเจ็ดไร่เนี่ย ว่าจะออกรถไถมาทำของตัวเอง คิดผิดคิดใหม่ มันไม่ work ครับ ถ้าไม่มีทุน มันต้องมีทุนจริงๆครับ แต่ถ้าใครอยู่ได้ก็โชคดีไปครับ อ่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ไม่ชอบก็แล้วแต่ครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับใครที่ถูกใจ